สาม ข้อ cool ๆของ Wave หนึ่งร้อยสิบ ข้อแรกนะครับ ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ขับรถไปซื้อของ ส่งลูกเรียน หรือส่งเอกสาร ก็ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ข้อ สอง กุญแจเป็นระบบแบบล็อก สอง ชั้น ข้อ สาม ระบบไฟสว่างตอนกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟเลี้ยว เรามาลองสตาร์ทเครื่องกัน คันนี้วิ่งไป หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่ โล สตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องใช้คันเร่งช่วย ไฟเลี้ยวซ้ายทำงานปกติบนหน้าปัดเรือนไมล์ หลอดไฟก็ทำงานได้ปกติเช่นกัน ไฟเลี้ยวขวาทำงานได้ปกติ คันเร่งทำงานได้ปกติ เครื่องยนต์ทำงานได้ปกติ และท่อไม่มีควันขาว ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเบอร์ตามที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ผมมีบริการหลังการขายด้วย รับประกันเครื่อง สาม เดือน มีปัญหาเรื่องเครื่อง ระบบไฟ น้ำมันเครื่อง นำรถเข้ามา service ที่ร้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่น ซื้อรถแถมเงินอีก หนึ่งพัน บาท และยังแถมหมวกกันน็อกให้ไปเลยอีก หนึ่ง ใบ ผ้าเช็ดรถ หนึ่ง ผืน และน้ำยาเช็ดรถอีก หนึ่ง ขวด ทั้งรถและของแถมทั้งหมดนี้ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ใครสนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า เก้า ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ